เช้าเรามากินเช้าหรือเที่ยง
เที่ยงแล้ว
อันนี้เป็นหมูตุ๋นนี่น่องไก่น่องไก่ บรรยากาศแบบกลิ่นแบบเมืองเหนือกลิ่นอายเมืองเหนือนะคะ
ถ้าได้ยินเพลงนะครับ ก็ล้านนาจ๋าเลยนะครับ
ชอบดนตรี <laughs> อร่อย นี่น่องไก่
อืมอร่อย โคตรดีเลย
นี่นะคะวิลายสวยมาก
ยี่สิบเก้าบาทเอง
ยี่สิบเก้าบาทเองอะไรอะ
ที่ที่รองแก้วซื้อเป็นของฝากได้ อันนี้
ฝั่งนี้จะเป็นแบบพวก
เครื่องสาร
เครื่องสาร มีกระติบข้าวมีตะกร้า แล้วก็นั่งกินไปแล้วก็ชมบรรยากาศแบบรถม้านะคะ
จะได้ฟังเพลงเหนือตลอดมีรถม้าวิ่งผ่านตลอด
เออใช่ อืม บรรยากาศแบบคือคือดีอ่ะ ได้ร้านอะไร
ข้าวซอยลำปางหลวง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตอนเช้าเรามากินเช้าหรือเที่ยง <laughs> เรามากินข้าวซอยชื่อดังที่เมืองลำปางนะคะ
เที่ยงแล้ว ชื่อร้านว่า
ชื่อร้านว่า
ข้าวซอยลำปางหลวง
ดูสั่งมาสามอย่าง อันนี้เป็นหมูตุ๋นนี่น่องไก่น่องไก่ ของหนูเท่านี้นะ อันที่เหลือของพี่หนึ่ง <laughs>
วันนี้พี่หิววันนี้พี่หิว ก็ที่ตั้งก็อยู่ที่ใกล้ๆวัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ ก็คืออยู่ก่อนถึงพระธาตุลำปางหลวงประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนะครับ เมนูความจริงมีเยอะนะ มีก๋วยเตี๋ยวน้ำใส มีหมูลวก มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำข้าวซอยน่องไก่ข้าวซอยหมูตุ๋นแล้วก็เย็นตาโฟแล้วก็พวกน้ำชงนะครับบรรยากาศที่นี่เป็นไงบ้างต้อย
บรรยากาศแบบกลิ่นแบบเมืองเหนือกลิ่นอายเมืองเหนือนะคะ
ถ้าได้ยินเพลงนะครับ ก็ล้านนาจ๋าเลยนะครับ
ชอบดนตรี <laughs>
เนี่ย แล้วก็ดูในร้านนะครับ ในร้านก็จะมีแบบพวกตุงพวกอะไรพวกนี้นะครับ เยอะเลยอาต้อยชิม ชิมก่อนดิรสชาติเป็นไง
เมื่อกี้ชิมมาแล้ว อร่อย
เอาน้ำก่อน
อร่อยอยู่ อร่อย อยากให้ลอง นี่ กินก่อนกินก่อน
เป็นไงบ้าง
อร่อยแอมไฮอ่ะ <laughs> อร่อยค่ะ
บอกแล้วอร่อย
นี่ น่องไก่
น่องไก่เนื้อดีนะ ตุ๋นก็อร่อย อร่อยนะ
เอาบรรยากาศในร้านคนเยอะมาก
อืมอร่อย อันนี้หมูตุ๋นหมูตุ๋นอร่อย โคตรดีเลย
กินเสร็จแล้วนะคะข้าวซอยและตอนนี้ค่ะ ข้างๆนี้เองนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของของฝากนะคะ ก็มีตุงมีชุดพื้นเมืองนะคะ นี่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ มี ให้เลือกมาเยอะมากมายนี่นะคะ ไปดูกันต่อ อันนี้จะเป็นตุง มีตุงเล็กตุงใหญ่ นี่นะคะวิลายสวยมาก อันนี้แหละเครื่องปั้นดินเผาเหรอ
ใช่เครื่องปั้นดินเผาใช่
ใช่ปะ
ไอ้พวกแจกันเล็กๆเท่าไหร่ยี่สิบเก้าบาทเอง
อุ้ย ยี่สิบเก้าบาทเอง เอาไหม
แล้วแต่เอาไปใส่ต้นไม้ใส่อะไรก็แล้วแต่
เออ
ของไม่แพงนะใบแต่ละใบ
เออเออนี่อันนี้นี่ใบใบใหญ่สี่สิบเก้า มีมีโถเล็กๆแบบเนี้ย
นี่ นี่เชิงเทียนป่ะ
เหรอ
ไอ้ที่มันใส่น้ำมันอะไรอะที่ไหว้พระอะไรอะป่ะ
อ๋อ
นี่เฮ้ยพี่ชอบนี้
อันไหน
นี่
นี่เหรอ
สวยมาก
นี่เขาเรียกอะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้อะแต่ว่าเป็นไม้แกะสลักอะ
อ้าว
สวยมาก
ที่แบบที่โรงแรมเขาเอาไปไปประดับใช่ปะ
ใช่ที่เขาไปประดับอะ ตรงนี้มีเครื่องสารนี่ก็
อันนี้ปีน ปีนปักผมนะคะ ถ้าผมเรายาวเราก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้น ปัก
ผมเธอน้อย
<laughs> ผมน้อย สปอนเซอร์ผมเข้าโดยเร็ว
นี่ อันนี้ที่ไออันนี้ที่ที่รองแก้วซื้อเป็นของฝากได้อันนี้
อันนี้อะไรอ่ะ หรอ
น่าซื้อน่าซื้อ
มีอะไร อะไรนะ
โดมิโน
เหรอ เออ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 
ที่ทำข้าวเหนียวอะใช่ป่ะ
อีสานเขาเรียกไม้ก้อนดาม ที่นี่เขาเรียกอะไร
จำไม่ได้
ไม้พาย
เออ
ตะเกียบ เออ ช้อน
เหมือนจะได้เสียเงินแล้วล่ะ
ใช่ แต่ที่แน่ๆน่ะ เล็งอันนั้นไว้ แจกัน อันนี้ที่ขั้นหนังสือ มีพัด มีพัด พัด พัด พัดกี่บาทอ่ะ สามสิบห้า
สามสิบห้าเอง
เออ ฝั่งนี้จะเป็นแบบพวกเครื่องสาร
เครื่องสาร
มีกระติบข้าว มีตะกร้า นะคะ อันนี้มีอะไร พวงกุญแจเหรอ
พวงกุญแจ
กำไร กำไร กำไร
นี่กำไรที่ถ้าดูในละครจะเจอในละครนะที่ พวกคนล้านนาพวกเจ้าพวกอะไรชอบใส่
เจ้า <laughs> นะคะ
มีหมวกด้วย
เออ หมวก จึงจึง ไม่ซื้อของเขาแต่ว่าลอง
นี่ไม้เกาหลัง
<laughs> ใช่ ก็ เยอะนะคะ ก็เยอะอยู่นะคะ ของฝากที่นี่นะคะ เราก็มาเดินชมด้านหน้าก็จะมีร่มนะคะ เฮ้ย อันนี้ที่เอาไว้แบบเหยียบปะ อันนี้ไว้ทำอะไรนะ
นวดเท้าอ่ะ
หรอ ใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่ที่รองชั้นในนะไม่ใช่
เอ้ย
ครกเล็กครกอันเล็ก
โอ้ย
ที่เขาใช้กินกับทำหมากอ่ะ
ตำหมากใช่ไหมตำเชี่ยนหมาก
ใช่
คนโบราณ ช้างน้อย <laughs> แปมแปม เยอะมากค่ะทุกคน ของฝากเยอะมากๆนะคะ ทานข้าวซอยเสร็จเดินมาต่อตรงนี้เลยค่ะ อาจจะได้ของติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้านหรือว่าเพื่อนๆนะคะ
ตอนแรก ไปถามเฮียเฮียบอกว่าเฮียเดี๋ยวมาแนะนำร้านหน่อยปรากฏลูกค้าเข้าเยอะ
เออลูกค้าเยอะจริงๆนะคะ
ข้าวซอยไม่แพงเลยนะกินไปเท่าไหร่
เท่าไหร่ เราสั่ง
หมดร้อยยี่สิบเอง
สามสี่อ่ะแสดงว่าชามละสี่สิบบาท
สามชาม เออไม่แพงนะ
อืม
อ่ะ
ทุกคนคะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ เราพาทั้งกินพาทั้งเดินชมของฝากนะคะ ใครมาลำปางนะคะ มาเที่ยววัดพระธาตุลำปางหลวงนะคะ ก็อย่าลืมมาแวะร้านนี้เลยค่ะ ร้านนะคะ ข้าวซอยลำปางหลวงนะคะ เรียกได้ว่าอาหารนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้อวยนะ อร่อยจริง ๆ คือชิมแล้วแบบ คือไม่ต้องปรุงเลย เจ้าของร้านเขาบอกว่า ชิมก่อนปรุงนะคะ แต่นี่ก็จะแอบใส่พริกนิดหน่อย นะคะ ก็อร่อยนะคะ อร่อยวันนี้เราชิมไปข้าวซอยหมูตุ๋นนะคะ แล้วก็ข้าวซอยน่องไก่ไปสองชาม ก็คือจะเป็นของพี่หนึ่งสองชามนะของต้อยชามเดียวเองนะ
จ้ะ
<laughs> แล้วก็นั่งกินไปแล้วก็ชมบรรยากาศแบบรถม้านะคะ
จะได้ฟังเพลงเหนือตลอดมีรถม้าวิ่งผ่านตลอด
เออใช่ อืม บรรยากาศแบบคือคือดีอ่ะ ได้บรรยากาศแบบเมืองเหนือจริงๆนะ
อ่าเนี่ยรถม้ามาอีกแล้วเนี่ยเนี่ย
แล้วเนี่ยขณะที่เรากำลังพูดอยู่อ่ะ รถม้ากำลังมา
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดู
ดูค่ะทุกคนมาสองสองตัวนะคะ
นี่ นะครับเนี่ยวิ่งวิ่งทั้งวัน
เออ เป็นไงคะ ในบรรยากาศไหมคะ ชิลๆ ทานข้าวไป ดูรถม้าวิ่งไปสี่สิบบาท
ไม่แพงด้วยเนาะแค่สี่สิบบาทชามละสี่สิบ
ไม่แพงไม่แพงนะคะ มีส้มตำด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสั่งส้มตำก็คือเป็นแบบร้านเดียวกันก็คือ
แต่ว่า
สั่งมาทานได้
ที่นี่ก็ถ้ามาก็มาพยายามมาก่อนก่อนบ่ายบ่ายสองแล้วกันเพราะเดี๋ยวของหมด
อืมเมื่อกี้ถามพี่เขาเนาะว่าร้านปิดกี่โมง
นะครับ
คือเขาบอกว่าจนกว่าของจะหมด
ใช
นะ
่
ก็รีบมากินนะคะ เปิดตั้งแต่เช้าเลยแหละนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปไหน พาไปกินอะไร พาไปเที่ยวที่ไหนติดตามกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะคะ บ๊ายบาย
เห็นรถมาหน้าขี่สนุก บรรทุกคนในถิ่นลำปาง เกรงเกรงกริ่งกระดิ่งกริ่งกราง บนหนทางดูช่างแปลกจริง เสียงเท้ามาย่างเหยียบเหยาะเหยาะฟังจริงเพราะสนอสวิง โกเกรกกราบสดับกระดิ่งเกรง